ไลฟ์ไลฟ์ผมขึ้นยังอะ โอเค ไลฟ์สดนี้น่าจะสั้นนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็ว่าวันลุ้นรางวัลนั่นเอง เดี๋ยวผมจะ สุ่มคอมเมนต์สามคอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้เพื่อนก็ไม่อยู่กันแล้ว เลยเวลามาแล้วด้วย เดี๋ยวผมต้องลงคลิปนี้ แล้วตัดเฉพาะข้างหน้าออก แล้วเดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์วันละแลนต่อนั่นเอง โอเค มา เรามาสุ่มเลยดีกว่านะครับ อ่า กติกาก็คือ ง่ายๆเลยครับผม แค่บอกว่าชอบดาบพิ ชอบดาบพิฆาตอสูรเพราะอะไร และติด อ่า ไป รู้เรื่องนี้มาได้ยังไงนะครับผมถึงได้มาชอบ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ทิ้ง ใต้ เอ่อ ชื่อ Facebook ไว้ข้างใต้ใช่ไหม ไอ้ชื่อ Facebook อะผมว่าไม่เอาแล้วนะ ผมจะส่งเป็นเมลไปนะครับผม แล้วก็ให้ตอบเมลมาเนาะ ส่งชื่อที่อยู่มา สามคอมเมนต์แรกมา เราเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ สามรางวัลมีร่วมแค่สิบเอง มี มีกันยังไม่ ไม่เยอะนะครับผม ไป เราคอมเมนต์แรก แรกกันเลย จากสอนศิลป์นะครับผม ชอบเพราะสนุกดี รู้ อ่า รู้ได้เพื่อนแนะนำ <laughs> สั้นจังวะ มาถึงนี่ก็สั้นแล้ว โอเค ยินดีด้วยนะครับ คุณสอนศิลป์ จะไปอย่างไวเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทักเมลไปหาเนาะ ตอบเมลผมด้วย เหลือเก้าคอมเมนต์ละ กับอีกสองงานนะครับผม เอ้ย กับอีกสองรางวัล ไปเลย รางวัลต่อไป ปั๊บ อ่า นัท ณัฐประพล อันโสภนวัฒนา ชอบเพราะเนื้อเรื่องถูกใจมาก และ ภาพสวย รู้จักเพราะเพื่อนแนะนำมา ชื่อเฟซก็ ไม่ต้องเอาไปนะครับผม เดี๋ยวชักไป เอ เดี๋ยวทักไปนี่เนาะ เดี๋ยวทักไปทางเมลนะครับผม เนื้อเรื่องถูกใจและภาพสวย ก็แน่นอนครับ ทีมงานอนิเมะ ดี ทีมงานอนิเมะเขาทำดีอยู่แล้วด้วย โอเค เราจะไป คอมเมนต์ต่อไปเลย โอเค เป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่เราจะสุ่มได้ของรางวัลกัน ปึ๊บ จากคุณปารู้จัก เพราะเห็นภาพปกของอนิเมะน่าสนใจ เลยกดเข้าไปดู โอเค อันนี้ยาวอ่ะ อันนี้ชอบ เรื่องความกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนี่ ผมก็ชอบนะ อือหือ ยูยู ยูยูไลฟ์ผมก็ตัดเป็นส่วนตัวเฉยงงเลย โอ้โห อุตส่าห์ประกาศผลรางวัล ซึ่งมีแค่คนร่วมกิจกรรมแค่น้อยนิด โอเค มีเท่านี้นะครับผมที่ได้ไป เดี๋ยวผมจะตัดไลฟ์ลงให้ดูย้อนหลังกันเนาะ